บริษัท ฟอร์ด มอเตอร์ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะผลิตรถยนต์พลังงาน EV ไฟฟ้าให้ได้ถึง 600,000 คันภายในปี 2566 และนั่นหมายความว่าตั้งใจจะเป็นบริษัทอันดับที่ 2 ที่รองจากเทสลาในการผลิตรถไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกาแต่บอกไว้เลยนะครับว่าเป้าหมายนี้ไม่ง่ายเพราะว่ามีคู่แข่งมากพอสมควรทีเดียวครับ บริษัท ฟอร์ด มอเตอร์ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในสหรัฐได้วางแผนเพิ่มกำลังการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV เป็น 600,000 คันทั่วโลกภายในปี 2566 โดยคุณจิม ฟาเล่ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO ของบริษัท ฟอร์ด ได้คาดการณ์นะครับว่าแผนการดังกล่าวเนี่ยจะทำให้บริษัทกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ EV รายใหญ่อันดับที่ 2 ของสหรัฐอเมริการองจากเทสลาอย่างไรก็ตามหลากหลายฝ่ายยังคงมองว่าไม่ชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายการผลิตรถยนต์ EV 600,000 คันภายในปี 2566 เนี่ยจะทำให้ Ford เป็นที่ 2 รองจาก Tesla ได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าทาง General Motors หรือ GM เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตรายใหญ่แห่งวงการนะครับโดยวางแผนที่จะขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้ได้ถึง 1 ล้านคันทั่วโลกภายในปี 2568 ขณะที่ท่านโฆษกของ GM ก็เปิดเผยนะครับว่าบริษัทมียอดขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเกือบ 300,000 คันทั่วโลกในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในประเทศจีนนะครับและทาง GM ยังวางแผนที่จะแปลงโรงงานอย่างน้อย 4 แห่งในอเมริกาเหนือซึ่งกำลังผลิตรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในให้สามารถผลิตรถยนต์ EV ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหลังจากที่โรงงานในจีนและในรัฐมิชิแกนสามารถที่จะผลิตรถยนต์ดังกล่าวได้แล้วนะครับทางด้านเทสลาได้เปิดเผยกับนักลงทุนนะครับว่ากำลังการผลิตประจำปีที่เมืองฟรีมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นโรงงานประกอบรถยนต์อยู่ที่ 600,000 คันและโรงงานในเซี่ยงไฮ้ก็สามารถผลิตรถยนต์ได้มากกว่า 450,000 คันต่อปีโดยเทสลากำลังสร้างโรงงานแห่งใหม่อีกใกล้ๆกับเมืองออสตินในเท็กซัสและในเบอร์ลินประเทศเยอรมนีอีกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ